สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมทัดกรณัชกรุตครับ พบกับผมช่วงเช้า 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะฮะ สองเวลานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ พบกับผม ซึ่งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของความรู้และก็แนวทางนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ได้ พูดถึง หลายๆคนที่นะครับพา สู่แผนการตลาดแล้วก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จมีรายได้นะครับ แล้วก็รับปากกับผู้ชมว่า วันหนึ่งก็จะนำผู้นำนะครับที่ มีรายได้จากการที่ทำธุรกิจกับผมเนี่ยมานั่งคุยกันมานั่งสนทนากัน วันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจาก นะฉายานะครับเป็นผู้หญิงแกร่งนะครับ ที่ได้ฉายามาคือเสือใบชื่อของพี่เขาคือพี่ใบนะครับ แล้วก็ชื่อจริงพี่สุนารีชนะชาญชัยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ใบนะฮะอันนี้พี่สุนารีนะครับ ซึ่ง เราอยู่กันมาเหมือนพี่น้องเลยนะครับ อยู่กันมาปีนี้เป็นปีที่
ปีที่16แล้วค่ะย่าง16 ปี
16 แล้ว ตั้งแต่ผมยังลุยธุรกิจเป็นประธานบริษัทนะครับ ตั้งแต่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภา
สุขภาพค่ะ
พนะฮะพี่ใบเนี่ย เป็นแม่บ้าน นะฮะพี่สุนารีเนี่ยเป็นแม่บ้าน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็มาด้วยกันมีพี่น้อง
พี่น้อง 3-4 คน
หลายคน 3-4 คนมาด้วยกัน
จ้ะ จ้ะ
ถูกพี่ แนะนำมา
น้อง จ้ะ
ให้มาเกี่ยวกับสุขภาพ
ใช่ค่ะ
แบบว่าเหมือนกับมาขายเราแหละน้องเราแนะนำเรา
ใช่ใช่
มาขายเรานะครับ แต่ด้วยกลไกของแผนการตลาดนะครับที่มีการแนะนำบอกต่อหรือซื้อซ้ำนะครับทำให้มีรายได้
ใช่
<coughs> ตอนนั้นเนี่ยน้องๆมาแนะนำ
ค่ะ
พี่ใบก็สมัยก่อนเป็นแม่บ้าน
แม่บ้านขายอาหารตามสั่ง
ขาย อาหารตามสั่ง
จ้ะ
ก็ไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้เลย
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยค่ะจ้ะ
แต่ว่ามาซื้อแล้วทานสุขภาพ
มาซื้อค่ะ ทานซื้อให้แม่ทานด้วยซื้อตัวเองด้วยจ้ะตัวเองด้วย
ซื้อให้แม่ทานด้วย ซื้อแล้วน้องก็บอกมีรายได้นะ
ใช่ค่ะ
เชื่อไหมตอนนั้น
ตอนนั้นไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อเลยคือว่าเขาหลอก
ยังไม่ได้ขายเลยจะมีรายได้ยังไงใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ได้ขายเลยใช่ค่ะเขาบอกว่าพี่มาทำสิเดี๋ยวจะได้ทานสมุนไพรฟรีได้ไปเที่ยวเมืองนอกฟรีเราบอกโอ้อะไรจะได้อย่างนั้นไม่เชื่อจ้ะ
ไม่เชื่อเพราะว่าเราเคยกับชีวิตที่ต้องลงมือทำ
จ้ะใช่ ใช่ค่ะต้องลงมือทำใช่ค่ะ
ถึงจะได้เงินมา แต่อันนี้มันมันไปซื้อแล้วมันจะได้ยังไง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
และหลังจากนั้นเนี่ย ที่เราทานไปสุขภาพเรา เป็นไงทานแล้วดีขึ้น
ก็ ดีขึ้นค่ะแล้วก็ให้แม่ทานแม่ก็บอกว่าดีขึ้นเริ่มแรกมาซื้อไป3 ขวดซื้อสมุนไพรไป3 ขวดแล้วทานหลังจากนั้นพอทานหมดก็ ถามแม่ว่าทานอีกไหมแม่บอกว่าดีขึ้นคือแม่เป็นความดันอะตัว
สมุนไพรนี่คือตัว
ใช่ตัวนี้ค่ะตัวนี้
สมุนไพรโสมเอทีเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ทานแล้วก็ดีขึ้นบอกว่าแม่ทานอีกไหมแม่บอกว่าโอ้ยมันก็อยากทานแต่ว่ามันแพงบอกว่าถ้าแพงมันก็ดีกว่าที่เราจะดูแลสุขภาพเราก็เลยมาซื้ออีกค่ะหลังจากนั้นจ้ะ
สมัยก่อนนี่ 2,500 ไม่ลดเลย
ไม่ลดเลยค่ะไม่มีโปรโมชั่นเลยจ้ะ
ไม่มีโปรโมชั่นเลย
ไม่มีเลยค่ะ
นะซื้อกันที3ขวดก็ 7,500แต่นี่ทุกวันนี้เขา
ใช่7,500ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น
คิดต้นทุนให้ผมเพิ่มขึ้น
ใช่
แต่ผมกลับมีกลยุทธ์ในการซื้อ2ขวดอีกขวดหนึ่งไม่เอากำไรนะกลายเป็นราคาที่ถูกลงนะครับแล้วก็พี่ใบเราเนี่ยนะครับจากเดิมที่พอเขาบอกว่ามีรายได้ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อค่ะ
แล้ว
ก็ซื้อทานมาเรื่อยๆอะค่ะไม่สนใจแล้วก็อยู่ๆน้องเขาก็บอกมาว่าพี่
มารับ
พี่มีโบนัสออกนะก็ยังไม่เชื่ออีกก็ยังว่าโกหกโบนัสอะไรก็โบนัสที่พี่ซื้อของไปนั่นแหละที่ซื้อสมุนไพรไปบอกก็มีก็รับมาให้ทีเขาบอกไม่ได้หรอกพี่ต้องรับเองแล้วก็อยู่ๆมาก็ซื้อพอซื้อพอหมดก็มาซื้ออีกซื้ออีกทีนี้มันไกลอะค่ะไกลบ้านอยู่ไกลอยู่ถึงพระรามสองบางบอนนู่นอ่ะแล้วก็เลยมาซื้อก็ซื้อทีเยอะหน่อยหลายขวดหน่อยตอนหลังอ่ะค่ะก็อยู่ๆเขาก็บอกอีกไปรับสักทีสิโบนัสน่ะ
อ่า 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 อืม อ่า อืม อืม
ก็หนักๆก็หลอกหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกพี่ไปดูเลยไปดูเนี่ยที่รายชื่อเขามีรายชื่อพี่ขึ้นบอกโอ้ยพิมพ์ยังไงก็พิมพ์ได้นี่คือพูดตรงๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือ
อืม ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลยค่ะคิด
เป็นคนเชื่อยาก
เชื่อคนยากค่ะเขาชวนมาทำก็ไม่เอาเริ่มแรกเขาชวนมาทำก็ไม่เอาตอนนี้หนักๆเขาเห็นเขาชวนหนักๆเข้าเราก็ลองมาดูพอมามันก็จริงจริงก็มาดูบอร์ดมีชื่อตัวเองและมีชื่อคนอื่นเยอะแยะหมดเลยคนละ2-3
อืม อ่า
หมื่นนู่นนี่เยอะแยะแต่ว่าเราก็บอกโอ้ยพิมพ์ยังไงก็พิมพ์ได้บอกพี่ไปเลยพี่ไปยื่นพี่ไปชื่อยื่นชื่อพี่เลยบอกชื่อนามสกุลแล้วขอรับโบนัส
อ่า อ่า อืม
เราก็เลยไปโอ้มันได้จริงๆค่ะท่านประธาน
อ่า
ได้โบนัสครั้งแรกนะคะจำได้แม่นเลยจาก16ปีถึงวันเนี้ยแต่ว่าเรารับโบนัสครั้งแรกเนี่ย
อืม
11,500 จากแผนการตลาดของท่านประธาน
11,500 จากการยังไม่ได้แนะนำเลย
ยังไม่ได้แนะนำเลยเราบอกโอ้มันได้จริงหลังจากวันนั้นมากลับไปบ้านโหนอนไม่หลับเลยท่านประธาน
เออ เออ เออ
เราคิดเลยว่าโอ้ยนี่ขนาดเรายังไม่ได้ทำนะแค่เราซื้อทานเองอะไรเองอย่างเงี้ยมันยังได้ขนาดนี้แต่ถ้าหากว่าเราทำขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องได้เยอะกว่านี้แน่นอนหลังจากวันนั้นเราก็เลยเริ่มแนะนำค่ะ
อืม เริ่มแนะนำ เนี่ยจึงเลยกลายเป็นที่มาของเสือใบ
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นอะไรที่แบบว่าแนะนำจากคนที่ไม่เคยขายยังมีรายได้ตามแผนการตลาด
ไม่เคยรู้ระบบด้วยค่ะไม่เคยเลยใหม่จากตรงระบบนี้จริงๆเลยบอกได้เลยว่าเพราะว่าอย่างที่เขาทำนู่นนี่นั่นกันน่ะเราไม่เคยทำเลยจากเป็นแม่บ้านจนเป็นแม่ค้ามาอะไรมา
<coughs> ครับ อ่า ตั้งแต่ทำนั้นมา
ไม่เคยเลยค่ะ
ก็ไม่ย้ายไปไหนเลย
ไม่เคยเลยค่ะ 15 16 อยู่ที่เดียวนี่เลยใครชวนไปไหนก็ไม่เคยไปเขาบอกไปดูก่อนไม่ทำเราก็ไม่ไปหรอกเรื่องนี้เมื่อเราไม่ทำแล้วเราจะไปดูทำไมไม่เคยเลยค่ะไม่เคยไปไหนเลย
อยู่กับที่เดียวนี้ นี่จากแม่บ้านนะครับพี่ใบเนี่ยจากแม่บ้าน
จ้ะ
จากที่ ไม่รู้เรื่องแผนการตลาดเลยนะมารับเงินหมื่นกว่าบาทก็มารับแบบงงๆ
งงๆค่ะได้แบบงงๆจริงๆ
แต่หลังจากที่ทำงานไป
จ้ะ
และรับมาเรื่อย
จ้ะรับมาเรื่อย
นะฮะ รับมาเรื่อยจากผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านขายอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
นะแล้วขับรถไม่เป็น
ขับรถไม่เป็น
ปัจจุบันนี้นะมา16 ปีเนี่ยนะครับ ขับรถไม่เป็นก็ต้องขับเพราะว่าเงินมันเหลือ
<laughs> ซื้อบ้านเพิ่ม
นะ ซื้อบ้าน3 หลังนะ
สามหลังแล้วค่ะ
3 หลังหลังหนึ่งหลายล้านนะ
<laughs> ยังไม่
แล้วก็ซื้อรถนะฮะขับไม่เป็นนะซื้อรถรายได้สูงสุดนี่รายได้เดือนหนึ่งเป็นล้าน
ใช่ค่ะ
นะครับที่ใบจากที่ ไม่เป็นไม่รู้แผนการตลาดอะไรเลย
เมื่อก่อนเขาจะพูดว่า upline คือใคร downline upline downline ไม่รู้เลยค่ะว่า upline downline คือยังไงที่เขาเรียก upline downline
Upline หมายถึงคนที่แนะนำเรามา
ค่ะเมื่อก่อนไม่รู้จริงๆ
downline หมายถึงเราเป็นคนแนะนำเขา up คือเหนือขึ้นไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
down คืออยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เรียกว่า นี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งผมเคยบอกเล่าเรื่องราวของตัวอย่างของคนที่ เป็นคุณปัญญาตัดผมนะแล้วจากชีวิตเนี่ยตัดผมทีละ20 บาทนะจนกลายเป็นมีรถมีบ้านมีเครือข่ายเติบโตนะครับรับรายได้หลายแสนบาทนะครับและมีโอกาสที่จะรับรายได้เดือนหนึ่งนับล้านบาทแล้วก็เด็กเข็นผัดวันหนึ่งนับร้อยผันตัวเองมาเป็นธุรกิจของกอแก้ว รับรายได้รถยนต์นะครับนั่นคือยังไม่ได้มานั่งคุยนะฮะเป็นแค่เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังนะแต่นี่เป็นบุคคลตัวเป็นๆเลยตัวจริงๆเลยนะนี่อยู่กับผมมาและผมมองว่าเขาอยู่กับผมมา16 ปี เป็นเหมือนพี่สาวผมเลย นะฮะและฝากชีวิตไว้เนี่ยนะผมเองเนี่ยนอนตายตาไม่หลับแน่ถ้าในชีวิตนี้ไม่นำให้เขามีธุรกิจที่เติบโตแล้วก็มีรายได้เป็นร้อยล้านผมเคยภาวนาไว้
ใช่ค่ะ
ว่าจะทำให้พี่ใบมีรายได้เป็นร้อยล้านให้ได้
ก็ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของสาขานครปฐม
เป็นเจ้าของสาขาครับนครปฐม
จ้ะ
นะครับ
แล้วก็มีใต้องค์กรอีกหลายจังหวัด
มีใต้องค์กรหลายสาขาหลายจังหวัดเลยนะครับที่เป็นเจ้าของสาขานะครับเป็นบุคคลที่มีอนาคตที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลผู้นำทรงคุณวุฒินะฮะของกอแก้วนะฮะจากขายสุขภาพ
ใช่ค่ะ
นะไม่รู้แผน
ไม่รู้แผน
ตอนนี้ก็ยังแบบแผนก็ยัง
งงง
งงๆแต่รับแบบงงๆ
<laughs> รับแบบงงง
แต่ว่ารับรายได้เป็นล้านนะฮะและจากสุขภาพเนี่ยมาจากสุขภาพนะแต่พอกอแก้วนะ
จ้ะ
มันดีนี่ใช้ดี
ใช่ใช่
นะเราก็เลยต้องมาแนะนำกอแก้ว
ต้องมาอีกใช่
นะจากที่แนะนำกอแก้วแล้วเนี่ยโอ้ผลตอบรับมานี่สุดยอดดีมากเลยจากคนที่ไม่เคยขายเกี่ยวกับเกษตร
ดีมากจ้ะ ไม่เคยทำเกษตรด้วยบอกตรงๆท่านประธานแต่ว่าทำไมแนะนำได้เพราะว่าตรงนี้บ้านเรามีต้นไม้เริ่มแรกก็ยังไม่ค่อยกล้าแนะนำจ้ะตั้งแต่กอแก้วเข้ามาแต่ว่าเอาไปใช้กับต้นไม้ที่บ้านว่าที่บ้านนะปลูกต้นไม้เยอะแต่ใช้แล้วมันได้ผลจริงๆเราก็สามารถที่จะพูดได้เต็มปากจ้ะว่า
ไม่เคยทำเกษตรก็ ครับ ทีนี้พอเป็นแนะนำ
ใช่ค่ะ
ก็ยิ่งได้ผลโอ้ยิ่งสนุกแนะนำเลย
ใช่ <laughs> ใช่
และพืชมันโกหกไม่ได้
ใช่ค่ะ
ยังสุขภาพเราดีเนี่ยเอ๊ะทานไปแล้ว5 เดือน6 เดือนหรือว่ากี่เดือน
จ้ะ จ้ะ
บางทีเขาไม่รู้เราไม่เห็นเรา
ใช่ค่ะ
ว่าเราเคยเป็นอะไร
จ้ะ
ว่าเราหายมานี่เขาไม่รู้แต่พืชเนี่ยคนใช้ไปแล้วเนี่ยมันผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเห็นหมดถูกไหม
ใช่ใช่ อันนี้จากเริ่มแรกนะคะท่านประธานกอแก้วเนี่ยที่บ้านนะมีต้นมะนาวมีอยู่ 2 ต้นแต่ว่าเดิมมาเนี่ยนะคะไม่ออกลูกออกดอกเหมือนกันออกบางทีติดพอลูกจะโตนิดมันก็ร่วงมันก็หลุดไม่เคยได้ลูกทานแต่หลังจากเอากอแก้วไปฉีดน่ะทุกวันเนี้ยบางทีต้องเก็บแจกข้างบ้านทานกันน่ะทานไม่ทานมันดกมากค่ะยังถ่ายเอาไว้เลยแต่ว่ามันไม่น่าเชื่อจริงๆจ้ะ
อืม อ่า อืม มันเยอะมาก นี่กอแก้วผมเนี่ยไปฉีดไอ้ที่บ้านเนี่ยไอ้ อะไรนะไอ้ต้นวาสนา
วาสนา
จากเดิมที่ไม่ออกเป็น10 ปีนะฉีดแล้วตอนนี้ออกมา 12 ช่อไม่รู้จะรวยไปอีกเท่าไหร่วาสนาดีขึ้น
ก็ ใช่ค่ะจ้ะ
นะครับนะแล้วก็จากคนที่ไม่แนะนำอะไรแล้วก็กลายเป็นมั่นใจก็เป็นแนะนำแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จปัจจุบันนี้มีทีมงานที่อยู่ใต้สาขา นะครับใต้ทีมงานเยอะเป็นบุคคลที่พูดง่ายๆว่าอนาคตที่จะประสบความสำเร็จอายุมากขึ้นเนี่ยแต่ทีมงานขยายเติบโตออกไปและทำให้มีรายได้ตามแผนการตลาดครับและสาขาใต้องค์กรมีหลายจังหวัดเลย
จ้ะ
มีจังหวัดอะไรบ้างนะ
ก็มีสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ค่ะอ่างทอง
อ่างทอง
ค่ะแล้วก็ ของตัวเองนครปฐม
นครปฐม
จ้ะแล้วก็สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ค่ะอุทัย
อุทัย
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
จันทบุรี
จันทบุรีโอ้โหดูดิแหม
จ้ะ
7-8 สาขาไม่รวยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับซึ่งระบบกลไกเนี่ยมันจะเป็นการบอกต่อและทำให้ บุคคลหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเกษียณตัวเองได้มีรายได้มีความมั่นคงนะครับแล้วก็ถ้าใครก็ตามนะครับอยากจะพลิกชีวิตนะอยากจะร่ำรวยซึ่งเป็นนโยบายของผมในการที่อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จอยากจะรวยแบบพี่ใบนะติดต่อพี่ใบได้เลยนะ
ค่ะ ก็
เบอร์โทรอะไรนะพี่ใบ
จ้ะเบอร์โทรก็ 0804747444 ค่ะ
080 4744 4747 ตอง
ค่ะ 4747 จ้ะ ตอง4 ค่ะ
4 นะจำง่ายครับ 080 4747 แล้วก็ตอง 4นี่คือเบอร์พี่ใบ
จ้ะ จ้ะ โทรติดต่อได้ตลอด24
นะครับ
ชั่วโมงเพราะไม่เคยปิดเครื่องเลย
ถ้าใคร นะครับผมประธานทัศกรณัชกรุตนะครับประธานที่ปรึกษาของบริษัทนี้นะครับเจ้าของคือภรรยาแล้วก็ของลูกผมเองนะครับผมการันตี ถ้าเป็นพี่ใบ สุนารีชนะชาญชัย คุณสามารถโอนเงินผ่านเข้าบัญชีเขาบาทหนึ่งก็ไม่โกงของคุณครับผมคบกันมา16 ปีถ้าคนนิสัยไม่ดีจะอยู่กับผมลำบากแต่ถ้าคนที่จิตใจงดงามจิตใจดีซื่อสัตย์นะครับผม จะแพ้คนดี ถ้าคุณเป็นคนดีและคุณตั้งใจที่อยากจะประสบความสำเร็จโทรหาผมครับแล้วก็อยากที่จะมีผู้ช่วยนะครับมีพี่ใบอยู่แถบจังหวัดนะครับ ใครที่อยู่แถบจังหวัดนครปฐม
จ้ะ
อ่างทอง
อ่างทองสุพรรณ
สุพรรณ กาญจนบุรี
กาญ จันทบุรี
จันทบุรีนะ
จ้ะ
แล้วก็
อุทัย
อุทัยสมุทรสาครนะครับอยู่ในทีมงานของพี่ใบหมดใครอยากจะให้พี่ใบดูแลนะครับโทรหาพี่ใบได้ตามเบอร์นี้นะครับ080
จ้ะ
4747ตอง4นะครับหรือโทรหาผมใกล้บ้านผมจะแนะนำเจ้าของสาขาใกล้บ้านเพื่อให้ไปดูแลท่านครับโดยที่ผมก็ยังจัดรายการนี้เช้า9โมงเช้าถึงและก็ช่วงเวลา5โมงเย็นเพื่อพบปะกับท่านแล้วก็ให้เก็บความรู้นี้แล้วก็นำท่านชี้นำท่านแล้วก็ตอบข้อสงสัยทุกข้อสงสัยครับทุกคำถามมีคำตอบและทุกความต้องการในชีวิตของท่านผมจะพลิกชีวิตของท่านถ้าท่านต้องการประสบความสำเร็จผมคือคำตอบครับโทรหาผมได้โอกาสนี้นะครับขอให้ท่านนะประสบความสำเร็จครับมีชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็
จ้ะ
สุขภาพที่ยืนยาวนะครับมีความสุขนะครับกับครอบครัวนะครับจากใจครับกอแก้วบานสะพรั่งครับไว้พบกันเทปหน้าครับวันนี้หมดเวลาลงนะครับวันนี้ผมแล้วก็พี่สุนารีชนะชันชัยพี่ใบนะครับขอลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ